สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการที่ดีที่สุดค่ะกับเราคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ
เม้นเมาส์ค่ะ ดีที่สุดตรงนี้แหละ ชอบที่ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้ดีมาก ดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู
ไม่รู้แต่เรา
้ แต่เรารู้ว่าดีที่สุด
เรารู้ว่าดีที่สุดสำหรับเรา และคงดีที่สุดสำหรับผู้ชมพี่แป๋ว
อ่ะ ใช่ถูกต้องนะ พอหอมปากหอมคอนะก็
ถูกต้อง
ไร้สาระกันไปก่อนในช่วงต้น
ไม่ใช่ไร้สาระนะพี่แป๋วเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริ ง
รายการที่ดีที่สุดอ่า
ถูกต้องเพน นะคนอื่นเขาอาจจะกระดากปากกันแต่เราไม่เราแบบว่าชัดเจนจัดเต็มใช่เราไม่ชมตัวเองเราไปชมใครถูกไหม
เราชมรายการกันเองนี่แหละ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่ะ เอาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ก็ยังมีข่าวข่าวในวงการบันเทิงให้มาอัปเดตมากมาย
ถูกต้องค่ะพี่แป๋ว เยอะแยะมากมายตลอดค่ะ
อ่ะหนึ่งข่าวเลยข่าวนี้เลย ได้ดูหรือเปล่าละครตอนนี้
อุ้ยดูดูตลอดอินตลอดอืม
พุธพฤหัสนะ รักคุณเท่าฟ้า
ใช
ค่ะ ไม่แน่ใจว่ารักคุณเท่าฟ้าหรือรักแม่เท่าฟ้ากันแน่
่ หรือว่าสายการบินไทย
หรือจะเป็นโปรโมทการบินไทยก็ไม่รู้ พี่คิดว่าเรื่องการบินไทยมากกว่านะเออเดี๋ยวจะมีเรื่องการบินไทยมาเมาส์ให้ฟังด้วยเนาะ
เมื่อวานเพนเจอนะแอร์โฮสเตส
อ่ะก่อนจะไปถึงข่าวนั้นเดี๋ยวมาข่าวนี้ก่อนไงกำลังจะพูดถึงละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้าของผู้จัดหน้าใหม่เพิ่งมีละครเป็นผู้จัดครั้งแรกคือคุณหน่อยบุษกร
อืม จ้ะ ถูกต้องค่ะพี่แป๋ว อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือกับละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้าอย่างที่บอกโดยมีสามีเคนธีรเดชเป็นพระเอกก็กากินังนะ
อืม เป็นพระเอก กากีนัง
แต่จริงๆเรื่องนี้ว่ากันไปว่าจริงๆแล้วเคนก็ช่วยในเรื่องของการเป็นผู้จัดด้วยเรื่องตัดต่อ
แล้วก็เบื้องหลังตัดต่อด้วยพี่แป๋ว
แล้วบทเนี่ยส่วนหนึ่งเคนก็ช่วยด้วยในเรื่องเขียนบทคนก็อาจจะบอกว่าบทเรื่องนี้ดูสึกจะงงงจะให้ทุ่มน้ำหนักเทน้ำหนักไว้ที่แม่ซะเยอะแยะมากมายขนาดนั้น
ใช่ค่ะ อืม อาจริง ใช่ ค่ะ
ทุกคนก็จะแบบว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของพระเอกในเรื่องก็คือคุณธีระกับตันธีระเนี่ยก็จะแบบเจออุปสรรคไม่ใช่ว่าเจอผู้หญิงมือที่สามแต่เป็นเรื่องของแม่
ค่ะ
คือพี่หน่อยบุษกรบอกบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่มีตัวร้าย
อืม
ตัวร้ายก็คือแม่เป็นนางอิจฉานั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่
อ่ะก็คือโดนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายหลังจากที่ออกอากาศไปเมื่อพุธพฤหัสที่ผ่านมา
สองตอน
เรียกว่าเรตติ้งกระฉูดในแง่ของมีทั้งคำติคำชม
ค่ะ
ด่าก็เยอะชมก็มากในอินเทอร์เน็ตนี่เรียกว่าแบบพันทิปหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะโหแทบจะระเบิดกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยต้องโทรไปถามไถ่พี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกระแส feedback เรตติ้งนู่นนี่นั่นพี่หน่อยบอกว่ายอมรับเลยว่าไม่กล้าที่จะเปิดอินเทอร์เน็ตดู
ค่ะ
เพราะว่ากลัวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่แบบมีเข้ามาอย่างมากมายเลยก็เลยแบบว่าแต่มีคนอื่นเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างมีคนวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าพี่หน่อยเขาก็บอกนะคะว่ายอมรับทั้งคำติและชมพร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่อาจจะผิดพลาดไปบ้างในเรื่องของชื่อนางเอกด้วย เชอรี่จริงๆเข็มอักษรเข็มอับสรแต่ว่าในใน
อืม
title เนี่ยเขียนว่าเป็นเข็มอักษรก็คือเป็นความผิดพลาดพี่หน่อยเขาก็แก้แก้ต่างมาไม่ได้แก้ตัวนะคะชี้แจงมาว่าตอนทำเนี่ย
ใช่ค่ะ
title teaser ตัวอย่าง ก่อนที่จะเข้าละครเนี่ยเขาก็ดูแล้วดูหมดแล้วปุ๊บทุกอย่างแล้วแต่บังเอิญไปดูภาพจะจุดจะจ่อเรื่องภาพมากกว่าก็เลยไม่ได้ดูตัวตัวอักษรตอนแรกน่ะไปให้ห้องแลบถูกต้องแล้วทำไปทำมาเกิดการผิดพลาดไงก็ไม่รู้พอปุ๊บครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้ดูดูมาดูแต่ภาพก็เลยชื่อก็เลยผิดผิดพลาดไปในชื่อของเชอรี่แต่วันพฤหัสก็แก้ไขแล้วก็คือเป็นถูกต้องแล้วส่วนในเรื่องของยศ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ของพ่อนางเอก
พ่อ พี่หนุ่มสันติสุขเล่นไว้
ใช่แต่
ค่ะ
พี่หน่อยก็ยืนยันว่าทาง costume ก็ยืนยันมาแล้วว่าถูกต้องแล้ว research มาแล้วมาหาข้อมูลมาอย่างดีแล้วว่าถูกต้องอย่างนี้ใช่เลยอะไรอย่างนี้แต่บอกว่าในอินเทอร์เน็ตน่ะก็คนก็พูดกันกันเยอะในเรื่องของบท
อืม ค่ะ จริงๆต้อง ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ทำพี่แป๋วตั้งแต่ที่พี่หน่อยจะทำเป็นผู้จัดครั้งแรกก็โดนจับตามองแล้ว
อืม ใช่
พอนำเสนอออกอากาศตอนแรกก็โดนจับตามองเลยพี่แป๋วแล้วเอามาเปรียบเทียบหลายประการเป็นข้อๆเลยต้องบอกกันว่าเป็นข้อๆ
ใช่ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยพูดกันเยอะแยะมากมายซึ่งทางพี่หน่อยเองก็ก็บอกกันนะเขาว่ารู้อยู่แล้วทำใจไว้แล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วต้องรับได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าให้ทำใจเป็นกลางนิดนึงเพราะเป็นมือใหม่ด้วยเป็นเรื่องแรกเขาก็ตกใจเหมือนกันกับกระแสที่ถาโถมมันเข้ามาแต่เขาถามว่าเครียดไหมตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่รู้สึกกดดันเหมือนกันก็เข้าใจนะคะว่าเป็นละครเรื่องแรกที่คนจับตามองเยอะหน่อยเคนทำละครเรื่องแรกแหมนะใครๆก็ต้องแบบพูดถึงว่าละครจะเป็นยังไงก็สมใจเลยเพราะมีคนพูดถึงเยอะจริงๆมีคน
อืม อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม อืมแต่ต้องมองในแง่ดีไงพี่แป๋วว่า
อืม
ละครถึงโดนวิจารณ์แต่มีคนดูนะ
ใช่มีคนดู
คนดูเยอะด้วย
ก็ยังบอกพี่หน่อยว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีตราบใดที่คนดูวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะด่าหรือชมเนี่ยถือว่าละครประสบความสำเร็จเพราะมีคนดูพี่หน่อยบอกเขาก็ดีใจที่แบบจริงๆเสียงชื่นชมก็มีเยอะว่าละครแบบอย่างพี่นกจริยาก็ส่ง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม
message มาให้กำลังใจ บอกว่าละครแบบดำเนินเรื่องเร็วสนุกดีอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แต่จริงๆแล้วเธอก็สงสารแม่แอดสมชายเหมือนกันเพราะมีคนบอกว่าด่าเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ด่าเยอะใช่อินไง
มีคนก็แบบว่า แม่อย่างนี้อยู่ไปทำไมเออ
แต่ชีวิตจริงเนี่ยพี่หน่อยบอกว่าก็มีนะล่าสุดเนี่ยพี่หน่อยบอกว่าเพิ่งไปเจอมาพี่แป๋วก็คือพอละคร
ใช่ อืม
on air พี่หน่อยบอกเลยว่าแบบมีคนมาเล่าให้ฟังก็คือคนเออเขาเจอกันตัวเองเลยซึ่งเป็นกัปตันด้วยพี่แป๋ว
ใช่ ใช่
มาเล่าให้ฟังเลยบอกว่าเนี่ยเจอแบบคล้ายๆอย่างนี้เลย
จริงๆพี่หน่อยเขาบอกกันว่าคนใกล้ตัวเขาก็มีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน่ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครแล้วตอนแรกที่พี่โทรศัพท์ไปหาพี่หน่อยบอกว่าพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเลยนะพี่หน่อยถามว่าเออแบบเป็นไงแล้วแล้วคุณเท่าฟ้าบอกพี่หน่อยเอาจริงๆเลยนะพอช็อตที่แบบว่าแม่ตกบันไดเนี่ย
ใช อืม
ก็ไม่อยากดูแล้วอะคือรู้สึกบีบหัวใจแล้วก็อึดอัดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หน่อยก็บอกว่าเขาดูแล้วเขายังร้องไห้เลยเขาอินกับบทบาทการแสดงเขาสงสารพลอยฉากนั้น
ใช่ค่ะ
ฉากที่พอครั้งที่สองที่ว่าพลอยจะแต่งงานแล้วไม่ได้แต่งแล้วนางเอกก็ร้องไห้วิ่งลงบันไดไปพี่หน่อยก็ร้องไห้ขนาดดูแล้วดูอีกก็ร้องไห้ก็โทรไปหาพลอยพลอยเชอร์มาน
ค่ะ
พลอยก็กำลังร้องไห้อยู่พอดีสงสารตัวเองในละคร
อืม อืม
จริงๆทั่วบ้านทั่วเมืองนะสงสารพลอยเชอร์มานในเรื่องนี้นะเป็นความรักที่แบบโหมันสองครั้งสามครั้งแล้วแบบมีปัญหากับแม่ไม่ใช่มีปัญหากับคนอื่นมันลำบากตรงนี้ล่ะเขาบอกว่าต้องติดตามตอนต่อไปนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ วันพุธนี้พี่แป๋วเพราะเพราะวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นเชอรี่แล้ว
วันวันพุธที่ถึงนี้ใช่ เชอรี่พฤหัสต้นๆเนี่ยจะเป็นพลอยเชอร์มานนิดนิดเดียวแต่ว่าจะเป็นต่อไปก็คือจะเป็นพลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มานจะออกเยอะเยอะกว่าคนอื่นนิดหนึ่งต่อไปก็จะเป็น
ดำเนินเรื่องเร็วมาก ยังอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชมพู่อารยาถึงจะเป็นมารีเรื่องราวจะเป็นยังไงก็พี่หน่อยก็ฝากให้ติดตามชมกันด้วยเพราะว่าเป็นละครแนวใหม่พล็อตใหม่ที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยคนก็เลยพูดวิจารณ์กันเยอะแยะมากมายเช่นนี้
อืม อืม ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสร้างความแตกต่างกับละครไทยนะพี่แป๋วเพราะละครไทยแบบแนวนี้ไม่มีจริงๆแล้วก็ต้องชื่นชมเคนนะที่เขาแบบคิด
ใช่ อืม
ธีมเรื่องแบบนี้นะที่แบบว่าแบบมีพระเอกคนเดียวแล้วไม่นางเอกแบบว่าหลายคนเหมือนหนังฝรั่งเหมือนซีรีส์ฝรั่ง
ใช่ อืมก็คือ ใช่เคนเขามีส่วนช่วยในเรื่องของการเขียนบทด้วย
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งข่าวเพนอ่าเป็นเรื่องราวของการเจ็บไข้ได้ป่วยของดารานักแสดงกันดีกว่า
อืม ใช่แล้วจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือสงสัยคงทำงานหนักเลยพี่แป๋วเพราะมีละครเวทีรักจับใจ
อืม
The Romantic เอ่อ Musical ก็คือจะพูดถึงหนูนาหนึ่งธิดานั่นเองเพราะว่า
อื ม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยป่วยพี่แป๋วอาหารเป็นพิษ
อืมแต่นี้ตอนนี้ระวังนะทานอาหารกินอะไรต้องระมัดระวัง
ใช่ก็อาจจะแบบว่าดูร่างกายอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่อะเพราะทำงานหนักไงแล้วไปเจออาหงอาหารอาจจะไปกินอาหารแบบผิดสำแดงอะไรอย่างงี้
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเข้าโรงพยาบาลพี่แป๋วก็ไปให้น้ำกงน้ำเกลือตอนนี้ก็คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการเนี่ยก็คืออาจจะกลับบ้านไปพักฟื้นได้วันพุธ
อืม อืม
เออตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพและส่วนละครเอ่อเวทีรักจับใจเนี่ยก็คงไปเอ่อไปกลับไปแสดงได้เหมือนเดิมแต่ว่าคือต้องรออาการอาจจะเป็นวันพุธหรือวันอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอาการพักฟื้นให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมจริงๆแล้วละครเวทีเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
ก็ ละครอุ้ยต้องบอกว่า
สนุกสนาน
สนุกนะไปดูมาแต่พี่แป๋วยังไม่พี่แป๋วไม่ยอมไปดูนะ
ไม่ได้ดู ก็ต้องหาเวลาไปดูนะเล่นกับบีสุกิจเดอะสตาร์ของเรานั่นเอ้ง
เออเล่นกับบี้ บี้สุกฤษนะ โอ ยเห็นฉาก love scene นี้แบบว่าดุดดื่มมากพี่แป๋วต้องบอกก่อน
อยากมีคนอยากเป็นบี้หรืออยากเป็นหนูนาเพน
เพนอยากเป็นเพนอยาก
ไอเพนตอบไม่ถูกเลยว่ารู้จะอยากเป็นหนูนาหรือเป็นบี้ดี
เพนอยากเป็น เพน ไม่อยากหนูนาสิเออต้องอยากเป็นนางหนูนาสิ
อ๋อไม่อยากเป็นหนูนาอยากให้บี้จูบบ้างอะไรบ้าง
อ่าอะไรอย่างงี้โอ้โหแบบว่าต้องบอกก่อนว่ามีหลายซีนมากพี่แป๋วแล้วจูบจริงด้วยจูบจริงจูบจริงอ่าเพราะละครเวทีไงพี่แป๋ว
ที่จูบใช่ไหม อืม เริ่มสงสัยแล้วแหละว่าอาการป่วยไข้นี่เกิดจากอะไรกันแน่
<laughs> ไม่ใช่หรอกว่าพี่แป๋ว
ไม่เกี่ยวหรอกแหมที่แบบว่าเมาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาต้องอ่าต้องรอติดตามตอนต่อไป
อ่านะ เห็นบอกว่าเรื่องนี้คล้ายๆเป็นแบบไปดูโชว์การแสดงคอนเสิร์ตของบี้หรือเปล่า
โอ้ยพี่แป๋วก็เหมือนแบบคือคล้ายๆพี่แป๋วเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแบบละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยคือเขาก็คุณบอยเนี่ยก็ตั้งใจจะมีให้โชว์ของบี้เพราะว่าแบบเอ่อบี้ร้องเพลงค่อนข้างเยอะในในละครเวทีเหมือนมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ด้วยจริงๆแฟนคลับเนี่ยไปดูแล้วแบบว่าเต็มอิ่มมากๆพี่แป๋วเหมือนประหนึ่งเหมือนดู
อืม อืม จัดเต็มกันไป อืม อืม อืม
บี้เล่นคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเลยอ่ะอืม
เรียกว่าเสียสตางค์เข้าไปดูบัตรดูละครเวทีเรื่องนี้คือไม่เสียดายสตางค์ว่างั้น
อืม ใช่ได้ทุกรสพี่แป๋วดราม่าเศร้าเฮฮาสนุกสนานได้หมด
อืม
ทุกครบรสจริง
อืมจริงๆแล้วล่าสุดเจอคุณแดงสุรางไปปีก็บอกพี่เหมือนกันว่าแบบไปดูสิสนุก
ๆค่ะ อืมสนุกจริง
ถ้าเกิดเรื่องไหนของคุณบอยถกลเกียรตินะเรื่องไหนไม่ดีเขาจะบอกว่าไม่ดีเรื่องไหนดีเขาต้องแบบว่า cheer up กันหน่อยว่าละครเรื่องนี้ดีจริงๆ
ๆอื ม อ่าไม่ใช่เพราะว่าคุณแดงจะไปทำละครอะไรกับคุณบอยใช่ไหม
พี่ว่าโอกาสกี่นังนะก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวคุณแดงดูก็จะบอกนี่แปลอะไรแต่ก็พี่ก็รู้สึกว่าแบบ
<laughs> อันนะเออชัว อ่าเมาพี่อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าเรื่องไหนดีเขาก็จะชมว่าดี
<laughs> อ่าแต่ดีจริงๆดีจริงๆ
เรื่องไหนไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีอ่ะพี่ยังไม่ได้ไปดูก็เลยไม่รู้แต่มีคนเมาส์ให้ฟังเหมือนกันเล่าให้ฟังว่าสนุกสนาน
อืม อืมเพราะว่าคนอาจจะมองว่าเป็นละครเวทีที่แบบปกติธรรมดาทั่วไปเป็นแบบว่า
อืม
musical ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
อืม
มันมีมากกว่านั้นพี่แป๋วเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปชื่นชมละครเวทีของคนอื่นเยอะนะของเรานี่นะกันยายนนะก็จะ
detail <laughs> อ๋อใช่ใช่
จะมีการแสดงกันแล้วนะ
เรยา The Musical อื
เรยา The Musical นะเป็นตอนนี้เนี่ยคือชมพู่ก็มาซ้อมนะมาซ้อมที่ตึกเนชั่นของเรานี่แหละ
ม ใช่ค่ะอืม
ซ้อมแบบเสาร์อาทิตย์
ฟังเสียงแต่ละคนเนี่ยพี่แป๋วกังวานอยู่ในหูกึกก้องอยู่ในหูมาก
หลายแบบละ
น้องไมล่าหรือใครก็ตามเนี่ยแบบว่าโอ้โหเสียงแบบ
สุดยอด ต้องบอกเลยค่ะท่านผู้ชมว่าสุดยอดที่สุดในสามโลกแล้วจริงๆบอกว่า
เราต้อง ในสามโลกมากอะพี่แป๋วอืม
เรยาของเราเนี่ยชมพู่อาจจะสู้ในเรื่องของเสียงโอเปร่าไม่ได้แต่ว่าจะต้องสู้ในเรื่องของ
ไม่ได้
acting โอ้อันนี้จัดเต็มค่ะขอบอก
acting acting เพราะว่ารางวัลเนี่ยกวาดมาหมดแล้วพี่แป๋วกวาดมาหลายรางวัลแล้ว
ใช่ เกือบทุกเวทีนะรวมทั้งรางวัลคอมพิวเตอร์วอร์ดครั้งที่เก้าของเราด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องพี่แป๋วอืมฉะนั้นเราก็ต้องไปดูกันยาต้องรีบไปจองบัตรนะ
นะก็เรียก ใช่เราต้องโปรโมทกันไปทุกวันทุกวันเพราะบัตรเราจะได้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
<laughs> ถูกต้อง อ่าขายหมดเกลี้ยงอะไรอย่างงี้
ตอนนี้บัตรเราก็ขายดีอยู่อาจจะต้องเพิ่มรอบอะไรยังไงนะก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าเออยี่สิบรอบนี้เราจะยังไง
ขายดีขายดีอยู่อืม อืม เป็นละครเวทีที่มีคุณภาพมากพี่แป๋ว
แน่นอน
อืม
อ่ะอีกหนึ่งข่าวเลย
จ้ะ
ข่าวนี้เลยกำลังพูดถึงเรื่องรักคุณเท่าฟ้าใช่ไหมเพน
ถูกต้อง
การบินไทยของเรานั่นเอง
ค่ะ
พูดถึงน้องใหม่ดาวิกาพอดีน้องน้ำฝนฝนกดของเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังอะนะคะ
ค่ะ เล่าให้ฟังเขาไปผจญภัยมา
ก็คือเขาไปงาน ไปงานที่ขอนแก่นงานผ้าไหมไทยก็คือจะมีดาราเนี่ยร่วมแบบหลายสิบเป็นสิบยี่สิบชีวิตเนี่ยที่ไปร่วมงานมีใหม่ดาวิกามีใหม่เจริญบูระมีทาทายังมีพอสลายมีมินพิชยามีไอซ์เลนอุ้ยเรียกว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ นิววงศกรอะไรโอ้เยอะแยะมากมายเยอะ
โอ้เยอะใช่คือเยอะมากๆที่ไปร่วมงานในครั้งนี้
ผ้าไหมไทยของเราสวยงาม
ใช่อ่านฝนเขาก็สัมภาษณ์น้องใหม่ดาวิกามาในงานนี้เกี่ยวกับเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าไม่ถูกกับน้องยาย่าอุรัสยาของเรานี่เองใช่
ค่ะ อืม น้องสาวอ่ะอืม
นี่น้องใหม่ก็บอกว่าต้องแทนตัวเองว่าน้องใหม่เพราะว่าน้องใหม่ก็แทนตัวเองว่าน้องใหม่
ใช่
<laughs> น้องใหม่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วไม่จริงเลยเขาไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยว่าเขาจะไม่ร่วมงานกับยาย่า
ค่ะ
จริงๆยาย่าเนี่ยเขาดังมาตั้งแต่หนูเล่นละครเรื่องแรกใครจะไม่รักเขาหนูหนูก็รักเขาเพราะเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆไม่มีทางเลยที่จะไม่ถูกกันหรือว่าจะเกาเหลาไม่กินเส้นหรือว่าจริงๆอาจจะไม่เคยร่วมงานกันเพราะต่างช่อง
อืม อืม อืมอาจจะเจอตามงานอีเวนต์หรือเปล่าพี่แป๋ว
น้องใหม่นี่คืออยู่ ก็ไม่แน่แต่ว่าร่วมงานกันไม่มีโอกาสแน่นอนเพราะว่าน้องใหม่ก็อยู่ช่องเจ็ด
อืม ค่ะ
ส่วนน้องนีของเราเนี่ยนะ
น้องเน
ยาย่าของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา
ธรณีนี่ไข่คลอง
อาจก็จะอยู่ห้องสามก็จะไม่มีโอกาสที่เจอกันแต่ว่าก็คือชื่นชมผลงานแล้วมีที่มีปัญหาว่าแฟนคลับของทั้งคู่ไม่กินเส้นกันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเพราะว่าต่างคนต่างมาคอมเมนต์อีกฝั่งหนึ่งอะไรก็ไม่จริงเพราะว่าเธอทั้งคู่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ถูกกันก็รักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นในข่าวนี้ก็คือเป็นข่าวที่ไม่จริงไม่มีทางเลยแค่ก็รักแก
ไม่มีมูลความจริงใดๆทั้งสิ้นอืม
ใช่ บอกให้ใครก็รักยาย่าใช่ไหมเพน
ค่ะรักมากค่ะ
รักมากนะน้องน้องแต่ตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกจะหมั่นไส้น้องหนีแล้วล่ะจัดยัดเยียดให้กับหนูตุ่นตลอดเวลากับอาทิตย์น่ะ
มากที่สุดในสามโลกอ่ะ <laughs> พี่แป๋วอินมากอ่ะอินมาก
อินมากแบบว่าเป็นแม่พระอะไรขนาดนั้น
<laughs> อาทิตย์ที่ผ่านมาเพนไม่ได้ดูเลยเลย
โอ้โหนะ
เล่าไม่ได้เลยเนี่ยอืม
ถ้าไม่มีนักแก้วนี่จบเลยนะเนี่ยงานเนี้ย
<laughs> เออใช่
ดีที่ได้นักแก้วช่วยไว้นะ
อ่ะถ้าไม่มีหนูตุ่นนี้ก็ไม่ได้นะพี่แป๋ว ไม่มีไม่สนุกนะ
แต่พระเอกกับนางเอกอาจจะหวานเกินใช่ไหมสวีทเกินก็ต้องมีแบบว่า
ใช่ ก็ต้องมีตัวเบรกเบรกนิดนึง
ต้องต้องมีมารมาผจญบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะที่เพนสัมภาษณ์เอ่อทางโบอะโบเอฟเนี่ยตั้งแต่แรกตอนที่ไปกองไงที่ธรณีเนี่ยที่เอ่อภูทับเบิกซึ่งโบก็บอกบอกว่าเรื่องนี้เล่นแล้วเนี่ยคนอาจจะเกลียดเขาได้เพราะว่า
อืม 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 อ่ะได้เกี่ยวสนใจแล้วอ่ะเพนเวลาก็ใกล้หมดเราต้องพูดถึงเรื่องการบินไทยนิดหนึ่งไงกับเหตุการณ์ที่ไปขอนแก่นเนี่ยเขามีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นบนเครื่องบินแต่รายละเอียดยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องให้ฝนกดเขามารายงานให้ฟังนะ
เล่นแล้ว <laughs> ค่ะ อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ อืม ค่ะ ค่ะมาเล่า ค่ะ
พี่เกือบจะแบบว่านะ
อืม
นิดหนึ่งเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบนะให้เขามาเล่าแล้วแล้วกันเนาะเหตุการณ์ข้างข้างบน
ในหนึ่งให้เขามาเล่าแล้วกัน ค่ะ บนเครื่อง
เครื่องบินเนี่ยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นระทึกขวัญขนาดไหนนะเพน
อืมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องฝนเกิดของเราก็จะมาจัดเต็มท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
ช่วงนี้เวลาของเราหมดลงแล้วเพนช่วงหน้าเลยเป็นคลิปวิดีโอของใคร
ค่ะ โอ้ยอันนี้แบบว่ากำลังฮอตอยู่เหมือนกันนะละครพระเอกช่องสามเกรทวรินทร์นั่นเองแต่ว่าเป็นคลิปอะไรเนี่ยต้องไปติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
อืม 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 ค่ะ เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอยู่กับเราสองสาวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างที่บอกไว้นะคลิปวิดีโอเด็ดๆของเราในวันนี้เป็นพี่เอกผิวเข้มมาเคยมาออกในรายการของเราด้วยของพี่สุการในดวงใจต้องบอกว่าเป็นชายหนุ่มที่มีวิธีคิดที่แบบว่าโหใช้ได้ทีเดียวธรรมะธรรมโมด้วยนะเห็นหน้าตาแบบว่าดูแบบว่านะแต่จริงๆแล้วปฏิบัติ
อืมก็ ใช่ อืม ค่ะ friendly นะจริงๆมันพระเอก friendly
ใช่สวดมนต์เป็นคนคิดดีทำดีด้วย
ค่ะ
อ่ะคลิปวิดีโอจะเป็นอะไรยังไงติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ผมตอนนี้ก็ feedback ก็ ค่อนข้างดี คนก็ชมชมเยอะครับละครสนุกน่าติดตาม
มีคนแซวว่าแบบเอ๊ะเกรซขาวขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มีครับเยอะแยะเลย ซึ่งจริงๆก็ปกติแหละฮะแต่ไฟจัดไฟดีครับ
มีคนก็แซวว่านี่ขาวแล้วเหรออะไรอย่างงี้
เออผมนี่แหละพูดเอง <laughs> นี่ข่าวแล้วเหรอ
อ่าให้ฝากติดตามละครเรื่องนี้ค่ะ
ก็อยากให้ฝากติดตามนะครับเล่ห์ร้อยรักก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสิบห้าก็อยากจะให้คนดูกันเยอะๆแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้คุณเชอรี่แล้วก็นักแสดงทั้งเรื่องเลยครับเพราะเชื่อว่ากลางๆเรื่องเนี่ย จะมีจุดพลิกผันอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คน คาดไม่ถึง ก็อยากจะให้ติดตามก็ตอนนี้ผมกำลังถ่ายละครเรื่อง The Sixth Sense อยู่นะครับแล้วก็ผลงานละครที่ on air ตอนนี้ก็มีเล่ห์ร้อยรักแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเรื่องคุณชายธราธร ในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
Sixth Sense เป็นไงบ้างคะตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่า ภายในครึ่งปีปีหลังเนี่ยน่าจะได้ดูกันยาก
มันต้องมีไซไฟ
ก็เป็นการถ่ายทำที่แปลกสำสำหรับผมนะเพราะว่าต้องมีเกี่ยวกับ green screen blue screen มีเกี่ยวกับ การแต่งเอฟเฟกต์ผีมีเกี่ยวกับการถ่ายทำแบบ หลายอย่างที่ที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆผมคิดว่า มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมแล้วก็ ละครน่าจะออกมาสนุกแล้วก็น่าจะทำให้คนติดตามได้เยอะ ได้ครับในเรื่อง อ่า Sixth Sense เนี่ยมันเป็นละคร ซีรีส์ที่นางเอกทั้งหมดห้าคนเนี่ยมี sense มี sense เกี่ยวกับเรื่องผีแตกต่างกัน คนแรก จ๊ะจิตาภา นางเอกเก่าแล้วคนนี้ไม่ใช่นางเอกใหม่นะฮะไม่ใช่นางเอกเด็กด้วย นี่เล่นเป็นคนที่มี
อืม
sense ในเรื่องของการนั่งสมาธิและจะสามารถ สื่อสารสามารถสัมผัสได้เร็ว ที่สองน้องอายเป็นกลิ่นจมูก จะได้กลิ่นวิญญาณเลย ที่สามน่าจะเป็น ได้ยินหูฟัง
อืม
จะได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงวิญญาณแต่จะไม่เห็นจะไม่อะไร คนที่สี่จะเป็น มองเห็นแต่ก็จะไม่ได้ยินเสียงไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเป็นเห็นคนที่ห้าจะเป็นมือ สัมผัสและจะรู้ถึงอดีตของสิ่งของนั้นๆอะไรเงี้ยไม่มีครับในเรื่องเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยแล้วก็สุดท้ายก็ได้น้องอายเข้ามาช่วยในเรื่องของครอบครัวที่เกี่ยวที่มีเรื่องลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเราก็ไม่เชื่อจนวันหนึ่งก็เจอดี
ไม่มีเลย อืมแล้วตัวจริงมีสัมผัสอะไรบ้างไหมคะ
ตัวจริงไม่มีครับไม่
ชีวิตจริง ไม่มีเลยไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบ
ไม่มีครับ ไม่เคยเจอครับคุณชายธราธรในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เปิดกล้อง ก็เปิดกล้อง เร็วๆนี้ น่าจะอีกประมาณวันสองวันไม่ไม่ใช่อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เรื่องอื่น คุณชายประวรุษที่พี่โป๊ปเล่นก็เริ่มเปิดกล้องไปแล้ว
อืมอืม
แล้วก็คุณชายรัชชานนท์น้องบอมเด็กใหม่เล่นก็เริ่มเริ่มถ่ายทำกันแล้วนิดหน่อย
อืมในเรื่องเกรซเล่นคู่กับใคร
คุณชายธราธรจะตามมาติดๆครับ
คุณชายธราธรเล่นคู่กับใครคะ
เล่นคู่กับน้องพรีมครับ
อืมเล่นกับเด็กอีกแล้ว
น้องพรีมน่ารักมากเล่นกับเด็กอีกแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ก็เล่นกับเด็กแล้วก็ทำให้โลกสดใสครับ ไม่ไม่เคยหนักใจอะไรเลยเล่นกับเด็กๆมีความสดใสแล้วก็เขามีความตั้งใจดี เราก็ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด
อืม กับสุภาพบุรุษนี่แฟนๆจะได้ชมเมื่อไหร่คะประมาณ
สุภาพบุรุษผมคาดว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มเปิดกล้องผมว่าอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับ
อืม
ในความรู้สึกผมนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำแต่คิดว่าน่าจะมีอะไรมา ให้คุณผู้ชมได้ตื่นเต้นกันก่อนที่ละครจะ on air แน่นอนครับอย่างครับต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบุคลิกหลายๆอย่างต้อง ดูดีสุขุมนุ่มลึก <laughs> ไม่ไม่ตัวจริงไม่ค่อยนะ
แล้วตัวจริงไม่สุขุมนุ่มลึก
ตัวจริงก็ลันลาสนุกสนาน
อืมแล้วละครเรื่องอื่นมีอีกไหมคะ
ครับ ก็ตอนนี้รอรอเปิดชายธราธร Sixth Sense น่าจะมีภาคสองนะครับเอาภาคแรกให้จบก่อนื
อ ม
แล้วค่อยดูกันว่าจะมีภาคสองหรือไม่เพราะว่าเป็นนิยายทั้งหมดห้าเรื่องตอนนี้ทำอยู่สามเรื่อง
อืม
ที่นำมารวมกันเป็นเรื่องเดียวอีกสองเรื่องหลังอาจจะทำต่อ เรื่องหนังนี่อ่าผมคงไม่ได้ตัดสินใจเองน่าจะเป็น ทางช่องสามเป็นคนดูแลให้ดูแลคิวให้
แล้วปกติ เกรซชอบแบบว่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงนะสนุกดี แล้วก็มีงานคอนเสิร์ต Channel T Power Team ที วี สามสัญจรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปไปกับช่องสาม ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบ้างมีบ้างมีช่วงหนึ่งไปบ่อยเพราะว่าตอนนั้นละครยังไม่ได้ถ่าย
อืม
ช่วงนี้ก็ถ่ายละครก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันก็ แต่ว่าวันศุกร์ จะไปที่บุรีรัมย์ครับศุกร์หน้า
อืม
ศุกร์ที่สิบสามไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปร้องเพลงของ Channel T Power Team
พอจะร้องเพลงให้แฟนๆคมชัดลึกฟังนิดนึงได้ไหมคะ
เฮ้ย
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อย่าเลย จะดีเหรอ
ดี เอานิดเดียวท่อนถูกท่อนถูก
ติดไว้คราวหน้าได้ไหมอ่ะติดไว้คราวหน้านะ
<laughs> ทำไมอะ
จะได้ติดตามเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ไม่ยอมร้องเพลง
ครั้งนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาคราวหน้าแล้วกันคราวหน้าแล้วกันโอ้ยที่
เอาละค่ะเห็นไหม
อืมเห็นไหมก็พูดถึงเรื่องเร่ร้อยรักอะไรอย่างนี้แหละ
เพนเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปเรื่องนั้นเห็นว่าข้างหลังเกสรินทร์เป็นใคร
ค่ะ โอ้ย
<laughs>
เราเมาส์มอยกันมากพี่แป๋วสองคนไม่
เป็นสาวขี้เมามากเลยอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเกดบอกแล้ว
บอกว่า
ก่อนสัมภาษณ์น้อง
เออ
ก่อนที่น้องจะสัมภาษณ์เกด
อืม
เกดบอกว่าผมสัมภาษณ์ตรงนี้ได้ไหมครับพี่เพราะว่าพี่สองคนจะได้เห็นอยู่ในทีวีด้วย
อืม ตอนที่ถ่ายนะพี่ไม่รู้นะว่าจะติดเราขนาดนั้นนะ
เพนรู้ เพนรู้แต่เพนก็ยังเมาส์มอยปกติอ่าเพราะเพราะเกดบอกแล้วบอกว่าผมจะเอาพี่สองคนนี้ออกด้วยพี่จะได้แบบออกทีวี
เอาเหรอ โอ้โห
ซึ่งเกดไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่น่ะออกทีวีแล้ว
เกรู้สิเกก็มารายการพี
<laughs> ไม่รู้ตัวพี่แป๋วไงแต่ไม่รู้ตัวเพนหรือเปล่าอ่า
่ อ๋อนะก็เป็นสาวช่างเมาส์เลยอะทำงานก็
อาจารย์ตั้งเมาส์
ทำงานก็ได้แป๊บหนึ่งก็หันชะโงกหน้ามาเมาส์กันอะ
ซึ่งต้องชะโงกหน้านิดนึงเพราะว่าแอร์เสียงเสียงเครื่องแอร์ดังมาก
ใช่ออฟฟิศของเรานะแอร์ทำงานกันอย่างว่าขมักเขม้น
เหมือนอยู่ออสกิโม
แข็งแรงมากใช่แล้วหนาวมากๆเลยหนาวเวอร์แซ่บเวอร์มากๆเลยเนาะ
อ่า ใช่
อ่ะแล้วก็เป็นแบบว่านะลักษณะอาการเมาเมาเมามันอะคือแบบว่ากำลังแบบโอ๊ยอะไรกันตลอดเวลา
แต่เก๊ก็เมามันนะพี่แป๋วเพราะว่าในในในคลิปเนี่ยแบบว่าจะพูดถึงเรื่องละครเล่ร้อยรัก
ใช่ใช่ แต่ท่านผู้ชมคงคิดนะว่าทำงานทำการกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยเมากันตลอดเวลา
ทำสิเห็นไหมนี่เราก็ทำงานกันอยู่นะเนี่ยอ่า
อ่ะมาพูดถึงเรื่อง ทำงานกันอยู่ใช่เอาได้ร้อยรักนะ
อ่าแล้วก็พี่แป๋วกำลังจะมีละครอีกตอนนี้ก็ฟิตตุ้ง
อืม
fitting ไปแล้ว
เรื่องอะไรเพน
สุภาพบุรุษจุฑาเทพพี่แป๋ว
เป็นพี่ชายคนโตค่ะ คือคุณชายธราธร
ใช่ เล่นกับน้องพีมใช่ไหมพี่แป๋ว
ใช่น้องพรีมรานิดาเรื่องนี้เป็นแบบว่านักโบราณคดีต้องเข้าป่าตลอดเหมาะสมกับเกตอย่างยิ่งเลยเพน
อืม ดู
<laughs> เข้าป่า
เป็นเป็นผู้ชายลุยๆอะไรอย่างงี้
เป็นผู้ชาย ลุยทวัดทำแมง
ซึ่งเกดก็บอกว่า เกดก็บอกว่าชอบด้วยนะชอบชอบละครแนวนี้
อืม เหมาะกับเกตแล้วเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลจุฑาเทพซึ่งต้องบอกว่าโหยหล่อมากในพระนครในยุคสมัยนั้น
อืม
สองพันห้าร้อย
อุ้ยเกดหล่อมากอะพี่แป๋ว
เพน
หล่อมาก
อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิเกตหล่อจริ
อ๋อหล่อจริงๆพอน้องได้ใส่สูทแล้วเพนเห็นภาพที่
งๆ
fitting แล้วพี่แป๋วที่จับคู่แต่ละคนพระนางเนี่ย
อืม ใช่ใช่
เกดก็โอเคเลยนะแบบว่าใส่สูทนี่ดูแบบว่าราศีจับขึ้นมาทันทีเป็นเป็นอะไรนะ
ใช่ ต้องเป็นท่านชายท่านชายธาราธรเป็นคนโตที่สุดของ
เออต้องเป็นท่านชายอะไรอย่างเงี้ย อืม
บ้านจุฑาเทพไงต้องดูแบบภูมิฐานต้องดู
โอ้ยดูก็ดูเขาก็แบบว่าโอเคเลยอ่ะ
ต้องดูเป็นแบบว่าเป็นผู้นำหมายถึงว่ามีน้องอีกสี่คนที่ต้องดูแลไงแล้วมีคุณย่าอีกสองคนที่แบบเก๊ก็ต้องเป็นแบบว่าเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวก็ก็เนี่ยค่ะอย่างภาพมีนะมีแบบภาพ
อืม ค่ะ อืม
fitting มานะแต่ละคู่แต่ละคู่ห้าคู่
ใช่ ใส่ชุดแบบว่าพีเรียดนิดหน่อยนะพี่แป๋วพีเรียดพี่พีเรียด
ใช่เป็นละครพีเรียดเมื่อสองพันประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
โป๊เพนก็หล่อนะโป๊ของเพนน่ะอ๋อหล่อ
บ๊อบเพนรอรอ นี่น้องเจมส์จิรายุของพี่ก็หล่อเหมือนกัน
เพนเจอแล้วอ่ะเออเจมส์จิรายุอื
อ่าเพนเจอแล้วเป็นคุณชายพุทธิพัฒน์สำหรับน้องเจมส์จิรายุเห็นบอกว่าที่หนองแขมนี่คือสร้างแบบวังจุฑาเทพใหม่หมดเลย
มหล่อสุดนะ ใช่พี่สมรักให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าคือป่รับปรุงเอ่อเอ่อห้องส่งน้องแขมที่ช่องสามเนี่ยคือปรับปรุงเพื่อละครเรื่องนี้เลย
ใช อืม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่จับตามองเหมือนกันเพราะว่าเป็นละครที่อ่านนวนิยายจบแล้วแล้วชื่นชอบ
อืมค่ะ
นวนิยายดีมากๆแล้วแบบว่ามีเรื่องราวที่ให้ลุ้นระทึกแต่ละตอนเนี่ยโอ้โหแบบว่าวางไม่ลงอ่านรวดเดียวจบเลยห้าตอน
อืม ใช่ค่ะ
สว่างคาตาหลายๆวันเลยทีเดียว
ต้อง ต้องลองดูนะว่าพี่แป๋วว่าจะโด่งดังเหมือนเอ่อซีรีส์ที่เป็นแบบว่าสี่หัวใจของเขาใช
สี่หัวใจของคุณเขาหรือเปล่าพี่ว่าถ้าเกิดว่าตามผู้จับที่มีรายชื่อมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะมีจ๋ายุสินีมีพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์มีพี่น้องชัดชัยมีพี่แหม่มอะไรเงี้ยค่ะการันตีได้ว่า
่ อืม ค่ะ ก็โอเคนะ การันตีได้ อ่ะอย่างพี่อย่างเอ่อน้องเจมส์จิรายุเนี่ยก็เป็นของพี่แหม่มผู้จัด
อืมพี่แหม่มชุติมาก็น่าจะแบบว่าละครดีๆอ่ะพี่คิงสมจริงอ่ะก็น่าจะดีสำหรับละครเรื่องที่สองสำหรับโป๊ปเป็นพระเอก
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าเราก็ติดตามละคร
อืม ใช่
ของหลายๆช่องหลายๆสถานีที่แบบมีมาให้เลือกให้เราได้เลือกสรรกันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกับเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องรอดู ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ